สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับพี่สอนนบขับรถหน่อย
โอ้ยังรอเลยเนี่ย
โอ
นกขับรถ้ไหม
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
กับพี่นิ่งนองสายฮาครับ
โอ้ใจฮา
ในการขับรถมันต้องทำไง
โอ้การขับรถมันต้องจับพวงมาลัย
อ่า
แล้วก็มองถนน
จับ
ไปไกลๆเลย
มองไปไกลๆ
มองไปไกลๆเลย
เอออ่า
เราอย่าไปมองตรงนี้นะ
อ่า
ชิบหายไปบอดรถ ชนรถข้างหน้าพอดี
เอาแล้วการใส่เกียร์
แต่เกียร์เราต้อง ดูจังหวะรถมัน
อ่า
เสียงมันแบบประมาณว่ามัน เหมือนกับไม่มีแรงอ่ะ
อ๋อ
อะไรแบบนั้นอ่ะ เราก็ต้อง สลับไปทีละเกียร์นะอย่าไปลัดเลยนะไม่ได้
อ่า
เกียร์พัง แล้วคนจะพังไปด้วย
โอ้ดูฟังเลย โอ้
เนี่ยขับนิ่มๆนิ่มๆใช่
วันนี้กินหมูคนเดียวเลยครับ
กินหมูอะไรนี่นะ
หมูป่าเหนียวนะ
กินแม่ง
หมูป่า
หมูพันปีมั้ง
หมู เหนียวเลย
เหนียวเหนียวหนืดเลยอ่ะ กินตายเลย
เกินไป วิ่งสบายสบายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ วิ่งแบบ ไอ้นี่เนาะไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าโบอย่างเงี้ยไปเรื่อย
แล้วเขาจัดตลาดทุกวันหมอเนาะ
ๆทุกวันทุกวัน
โอ้ ขยันจัด
ดูซ้ายดูขวา มีรถไม่มี
เออ
ถ้ามีเราก็อย่าเพิ่งไป
เออ
ถ้าไม่มีเราออกตัวไปได้ ไปไหม เหมือนกับไม่เต็มใจรับ เดี๋ยวจะปล่อยให้ไอ้นกขับ
เออ ขึ้นไม่ไหวหรอก
ไม่เนี่ย
เหยียบมิดเลยขึ้นบ่ออ่ะ
ยังไม่มีเลย กล้าไหมอ่ะ
กล้าขับไหมกล้าขึ้นบ่อไหม กล้าขึ้นบ่อไหม ไม่กล้า
เดี๋ยวให้ขับรถเบาอัน
<laughs> โอ
เอาไหม้ ฮะ
โหถ้าขับได้แสดงว่าเอาผ่านเลยถ้าขับคันนี้รถเบาได้ ผ่านเลย
อ่าน พี่มาแรกๆพี่ยังนู่นนะ
เออ วิ่ง3 คันตอนนี้10 ล้อ2รถดำ1นอกนั้น จอด
อันนี้6 พาร์ท 6
ฟาส6
พาร์ท6
มันแรงอ่ะเลยต้องฟาส6
มันแรง
เอากี่เที่ยวอันนี้10 เที่ยว
วันนี้เอาแค่10 เที่ยว นี่2แล้วนี่3นี่
3อันนี้3ใช่ป่ะ
3นี่ไง
อ่า
ไอ้นู้น2นี่3นี่ 4 5 6 7 8 9 10ได้อยู่ วิ่งไปเรื่อยๆ โอ้
โอ้
ทำไมไม่วิ่งด้วยอ่ะนนท์
มันกินหมูเกินไม่อยากวิ่ง
นี
มันง่ายเกิน่
นั่นแหละดี อยากกินหมูพันปีบ่ โอ้ยดี
เดี๋ยวจอดซื้อหมูมาย่างดีกว่า ใครอยากวิ่งก็วิ่งไปผมจอดกินหมู
กินหมูอ่ะ
กินหมูวันเกิดตาอะไรนะตาเป็ดบ่
ไม่ใช่
วันเกิดตาหมี
ตะมี เลี้ยงไอติมหน่อย
เฮ้
นี่
โอ้
คนมีตังค์
ไหนร้านไหน
นั่นไงนั่นไอติมอยู่ข้างหน้านั่น
เขาจะจอดไหมไม่มีเงินสดมีแต่เงินโอน
จอด นะ
มีแต่เงินโอน
นกมีตังค์ไหม
นะ
มีตังค์ไหม
มีกี่บาท
ฮะ มีกี่บาท
มี500
โอ
โอ้ยอย่าเพิ่ง้แตก มีแบงค์อะไร
ไอ้ 500 เนี่ยเลย
แบงค์ร้อยนี่แหละ
โอ้ยแตกแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวไปหาที่จอด
บีบแตรแล้วไปจอดข้างหน้าแล้วก็บีบแตร
เดี๋ยว จอดตรงไหนจอดตรงนี้เนาะ
ไปอีกนี่นี่ติดรถกระบะเนี่ยหน้าบ้านสีฟ้าเนี่ย
นั่นแหละ วันนี
โอ้
เสียนบ
้
เลี้ยง
แตกแล้วแบงค์500อ่ะเก็บไว้ก่อน เอา
ว่าอะไรคิดว่า ไอติมมา
อ้าวฝั่งนี้เปิดไม่ได้
ดูได้ล้วงข้างใน ชิดซ้ายเลย
อ้าวพี่น้อง
เปิดให้หน่อย
มา
เปิดไม่ได้
เอาอะไรอ่ะ
เอานมปัง
ขนมปังสามเลยเนาะ
เปิดไม่ได้เนี่ยเปิดให้หน่อย
สอง
ปัง3
เปิดยากจริงๆเลย เปิดยากมาก
เชิญเจ้านาย
ขนมปัง3
ขนมปัง โอ้
ใส่จริงกลับด้านนั่น
<laughs> ใส่เกงกลับด้านวะ โอ้เกินไป
จริงๆนี่ไงนี่รูมัน
เอานมปังลุง
เอาถูกแล้วเอาไป
อ๋อพี่เอานี่บอก ผมเอานมปังสอง
จูขนาดนั้นเลยนะ
นี่ไงสองคนนี่
โอ้
วันนี้
ตัง 500 เสียนบ
เสียนองเลี้ยงไอติมครับ เสียนอง
อ๋อพี่บอก
พี่น้อง
งั้นเดี๋ยวตังนี้ตังทอนเข้ากระเป๋าแม่งเลย
โอ้ ขายดีไหมครับลุง
ดีเลยเนาะเรื่อยๆ
โอ้ยหมดทุกวันเลยมั้งนี่
หมด หน้าหนาวอาจจะเหลือ
หน้าหนาว หน้าหนาวกับหน้าฝนใช่ไหม
กินคือเก่าละ กินคือเก่าอ่ะ โอ้ยจะไปถึงนครสาม
อ๋อ ไม่มีเงินทอนเต้นก่อน
เซ็นก่อนตามเอาที่โบ
เดี๋ยวแกไปขายที่โบนี่ซื้อทุกวันเลยนะ อร่อย
อร่อยกินไหมครับ
ไม่กิน
ทำแบบนี้นะครับ
นี่ผมกินอันนี้ของผม
นน
เนี่ยผมอยากกินขนมปังอันใหญ่ อือ
ไปแลกร้านก๋วยเตี๋ยว
แซ่บ อ๋อจะไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไปแลกลงไป ถ้าเพิ่นมีเดี๋ยวก็ฝากไว้หั่นละ
อ๋อไปแลกใช่ไหม
ไปแลก
อ๋อ
เพิ่นมีก็เอาไว้ขายกินเอาไว้หั่นละ
ครับ
จาก30 บาท
30 บาทเนาะ
เดี๋ยวถามยายนี่เบิ่งก่อนเราอยู่บ่ ตาค่อยไปที่โบเลย โบไหน
ไอ้ซอยตรง ตลาดนะ แม่ตลาดมัน
เลยบ้านสับเปลือไปอ่ะตา รู้จักสับเปลือไหม
บ่
อ๋อ
ตลาดของผมนะของผมไปตั้งทุกวันน่ะนะ
ไปตรงสุดเลย
ซอยนั่นน่ะไปตรงเลยจนไปเจอทางโค้งอ่ะ ขุดอยู่ตรงนั้นแหละ
รู้หลังสระน่ะบ่ฮะแม่นบ่
ใช่ใช่
หลังสระตัวนี้บ่
สระมัน
สระประปา
ไหน
เออสระ ทาง
เข้าไปอีกเลยนู่นเข้าไปสุดเลย
ใช่ใช่ใช่ เข้าไปอีก เข้าไปอีกประมาณ2 กิโลได้มั้ง
มันไม่มีหมู่บ้านแกจะไปขายในหมู่บ้าน
มันไม่รู้หมู่บ้าน
อีกอันนึงบ่ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
เดี๋ยวถามได้เนาะ
ไหน อร่อยไหมเออ
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เย็นร้อนๆอย่างนี้กินไอติมครับ
<laughs> ชิ่งเลย
ไปแล้วคนไม่เอา
เงินทอนไรตังอยู่นี่
ไปแลกอยู่นู่นบอก
ก็ไปแลกร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยเด้อซ้ายมืออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ลุงเอาไปได้ไหมแล้วก็ฝากไว้เดี๋ยวผมมาจอดเอา นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยจอดเอาเนาะ
เออ
เอออร่อยครับ
เราวับเลย
วิบวับ
เอาตามไหน
ไม่เดี๋ยวตอนกลับมั้งเขาจอด
อืม
โอ้ แซ่บ
แซ่บอีหลี
ก็อร่อยเนาะ
เอออร่อย
มันแบบกะทิเลยอ่ะ
เออ มันหวาน
หวานมันๆอ่ะเออ
อืม อากาศร้อนอะกินได้ อากาศหนาวอะโอ้ ปากสั่นเลยอะ
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ